สวัสดีค่ะวันนี้เรามาบุรีรัมย์นะคะ นี่มาบุกสวนขวัญข้าวนะคะ ของน้องนุ่นนะ นี่เจ้าของสวนค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะน้องนุ่นทำเกี่ยวกับต้นไม้อะไรคะโกนิมาทั้งหมดเลยไหม
อ่า ใช่หนูจะทำไม่ทั้งหมดค่ะก็จะมีแบบขายตามช่วงหรือตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าช่วงไม้
ค่ะ ฤดูกาลใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
อืช่วงนี้ก็จะเป็นอโกนิมาเนาะซะส่วนใหญ่
ใช่ตอนนี้หนูกำลังทำอโกนิมาแต่ว่าอโกนิมาน่าจะทำแค่ชุดนี้นี่ชุดสุดท้ายแล้วแล้วก็
อ๋อ
ต่อไปก็จะเป็นไม้ดอกช่วงหน้าหนาวหรืออย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะอ๋อนั่นก็แสดงว่าต้องมีราคาพิเศษแน่เลยใช่ไหมน้องนุ่น
หนูจะขายเพียง ใช่เพราะว่าวันนี้หนูจะมาจัดโปรโมชั่นคือหนูแบบพูดง่ายๆจะปล่อยราคาพิเศษให้ ปกติ180นะคะนุ่นก็ให้ในราคา120บาทแหละ
ค่ะ กวักมหามงคลนะคะ
ใช่กว่ามหามงคลมาให้120ฟอร์มสวยมาก
ค่ะ สวยมาก
แล้วก็จะมีลูกล่ำซำนะคะ ลูกล่ำซำก็คือจะเป็นแบบ ไม้ใบสีชมพูแบบนี้ค่ะจะคล้ายๆกับอัญมณีเนาะตัวนี้ 1กระถางมี2ต้น
ค่ะ ค่ะ
ปกตินุ่นขายอยู่180นะคะ วันนี้นุ่นให้แค่120พอ
โอ้สวยมาก
ใช่ค่ะ
<laughs>
ใบเขาสวยมากเลยนะหนึ่งกระถางก็จะมี2ต้นแบบนี้เลย
ค่ะใช่ใช่ เลี้ยงง่ายแน่เลยใช่ไหมคะน้องนุ่นค่ะ
เลี้ยงง่ายค่ะรดน้ำ3วัน1ครั้งนะคะ
ค่ะ
ใส่ปุ๋ยก็ออสโมโคสหรือเทอร์โมโคส
อุ๊ยตัวนี้คอมแพคอะไรนะคะตัวนี้
ใช่อ๋อตัวนี้เป็นสยามคอมแพคนะคะพี่ๆ
สยามคอมแพคค่ะ
ใช่ลักษณะใบก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ
เขาจะไม่โตมากไปกว่านี้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ก็จะเป็นพุ่มๆเตี้ยๆนะคะตัวนี้เนาะปกตินุ่นขายอยู่ที่590นะคะวันนี้ใครมาจากช่องจักรลาดการ์เด้นนะคะนุ่นให้ในราคา300บาท
อ๋อ อื ม อืม 300 บาทค่ะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นไม้สะสมสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สะสมอโกนิมานะคะก็จะแนะนำเป็นตัวนี้เลย
ค่ะ
แล้วก็จะมีนี่ตัวนี้นุ่นเพิ่งได้มา
โอ
ครั้งแรกเพิ่ง้ได้ถ่ายช่องจักรลาดนะคะตัว
โอ้โชคดีจัง
นี้เป็น
ชื่ออะไรคะ
สโนไวท์นะคะ
สโนไวท์สวย
ใช่นุ่นได้มาครั้งแรกเลย
ดูสิคะเขาขึ้นแสงมากเลย
ก็จะเป็นสีใบขาวๆเนาะตัวนี้อยู่ในกระถาง11นิ้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้นุ่นให้ในราคา390นะคะตัวนี้ใช่ 390มีต้นเดียวด้วยนะ
390ค่ะ สโนไวท์นะคะค่ะ
เป็นไม้สะสม ใช่ค่ะต่อมาเป็นต้นนี้นะคะ ตัวนี้เป็นไดมอนด์ค่ะ
ค่ะ ไดมอนด์
ใช่เป็นไม้ฟอร์มประกวดเลย
อื
ตัวนี้
ม
นุ่นไปได้มาจากสวนที่ไม้ที่เขาส่งนอกกันนะคะเขาแบ่งปันมาให้ได้มา4ต้นแหละแต่ว่าเหลือต้นนี้ต้นสุดท้ายนะมีตำหนิอยู่ตรงนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ปกตินุ่นขายอยู่ที่490นะคะพี่ๆวันนี้เหลือ1ต้นสุดท้ายนุ่นให้ราคา300บาท
ค่ะ 300 บาทค่ะเขาสวยมากเลยค่ะท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ ใช่
โอ้โหเจิดจรัส
แล้วก็จะมี ใช่ค่ะ จะเป็นไม้บางตัวที่นุ่นก็ไม่เคยเอามาเหมือนกันเนี้ยค่ะ ก็จะเป็นพวกตัวนี้เป็นกานัทค่ะ เป็นไม้สูงนอกเหมือนกัน
ค่ะ
นี่นะคะ กานัทค่ะ ตัวนี้ราคา
มีต้นเนียมไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะ ตัวนี้เป็นกานัทเป็นไม้กลายมาอีกตัวหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ตัวนี้นุ่นได้มาครั้งแรกนะคะ นุ่นให้ในราคาปกตินุ่นขาย 450 นะ
ค่ะ
วันนี้นุ่นจัดโปรให้ราคา 300 บาท
300 บาทค่ะ
ใช่ค่ะ เป็นกานัทใบแหลมๆค่ะ
ค่ะ
จะมีตัวนี้เหมือนกัน ตัวนี้เป็นดวงพารวยนะคะ
ดวงพารวยโหชื่อ
ใช่ แต่ว่ามีตำหนิตรงนี้นะ
ค่ะ นิดหน่อยนะคะ
นี่
ใบเป็นรูหน่อยนิดหน่อย
ใช่ค่ะ ปกตินุ่นขายอยู่ที่ 450 นะคะ
ค่ะ
ใครรับวันนี้นุ่นให้ไปในราคา 300 บาท
300 บาทค่ะ
ใช่
450 นะคะ ปกตินะ
ใช่ ตัวนี้จะเป็น
สวยมาก ตัวนี้ก็สวย
ลิปสติกไทยนะคะพี่ๆ
ลิปสติก ไทย
อันนี้หลุดจองมาเนาะ
ค่ะ
เป็นลิปสติกไทยมีอยู่2ต้น มันจะมีเขาจะมีแบบลิปสติกนอกด้วยนะ ที่ใบเขาจะออกแดงเยอะๆ ตัวนี้ใครงบน้อยก็แนะนำเป็นตัวนี้แทนได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ปกติ 450 นะคะ
ค่ะ
ใครรับวันนี้ออกไปในราคา 300 พอค่ะ
300 บาทค่ะ
ใช
ลิ่ปสติกสวยมากนะคะ
ค่ะ
ใบเขาแบบแข็งแรงขอบ่สวยอ่ะ
ใช
เน้นขอบเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีดวงพารวยอีกตัวหนึ่งที่จะเป็นตัวกลายนะคะ
โอ้กลาย
ใช่ค่ะ ตัวนี้
อืม
เมื่อกี้เป็นตัวสีนี้นะพี่ๆ
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีนี้นะคะ ตัวนี้นุ่นให้ในราคาอยู่ที่ 300 เท่ากัน
ตัวนี้จะเป็นกระดูกสองแบบนะคะ กระดูกขาวกระดูกชมพูเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ ตัวนี้ก็จะสวยอีกแบบ
ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นชมพูล้วนๆเลยนะคะ
ใช่
ค่ะ
นะคะ เราก็จะมีตัวนี้เลย เป็น10กะรัตแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวกลายนะคะ
ค่ะ
พี่ๆท่านไหนกำลังมองหา10กะรัตกลายนะคะ
10 กะรัตโอ้โหสวยอ่ะ
ใช่ ไม้พิการบางคนเขาก็สะสมเนี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ เขาสวยไปอีกแบบหนึ่งเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ ตัวนี้ปกตินะ 400 นะคะ
ค่ะ
พี่ๆท่านไหนรับวันนี้นุ่นให้ 300 บาท
300 บาทค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม ราคา
อันนี้เป็นลูกเบค่ะพี่ๆนี่ไหม
ชื่ออะไรนะคะ
ลูกเบนะคะ
โอ
เป็น้ไม้สะสม
ทำไมสวยอย่างนี้ <chuckles>
ใช่ แต่ว่า มีตำหนินะคะ
ค่ะ
ตัวนี้หลุดจองมาเนาะ ตัวนี้นุ่นให้ปกตินุ่นขาย 1,500 เลยนะคะพี่ๆ แต่ว่าหลุดจองมาเอาไปในราคา
ค่ะ
999 บาท
999 บาทค่ะ
ใช่ค่ะตัวนี้นะ
โอ้ค่ะค่ะ
เป็นไม้แบบสะสมอะค่ะนะคะ
ใบเสียหนึ่งใบนะคะ แต่ไม่เป็นไรเราไปเซตฟอร์มนะคะแล้วก็สร้าง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าปกตินุ่นจะขายอยู่ที่ 1,500 เลยนะตัวนี้
ค่ะอืมสวยมาก
แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะ เป็นฉัตรมงคลกลายค่ะ
โหเขาเหมือนต้นนั้นเลยเหมือนกันเลยเนาะคนไม่รู้แยกไม่ออกเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ฉัตรมงคลกระดูกสีชมพูนะคะ
ค่ะ
ตัวกลายตัวนี้นะคะ นุ่นให้ไปในราคาแค่ 290
290 บาทค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้นะนุ่นให้ไปในราคา200 บาท ตัวธรรมดานะตัวนี้นุ่นให้ 200ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็จะมีไม้อีกตัวหนึ่งที่นุ่นชอบมากเลยสำหรับสายหวานก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หวานจริง
เป็นกวักกัลยาค่ะเป็นไม้ส่งนอกเหมือนกันนะคะ
ๆฟ้าสวยมาก
ตัวนี้นุ่นได้มาจากสวนพี่ที่เขาส่งนอกนะคะเขาแบ่งให้มาประมาณ
ค่ะ
เกือบ10กระถางตอนนี้เหลืออยู่5กระถางนะคะ
ค่ะ
นี่ตัวนี้เนาะมันอาจจะแบบว่า
กวักกัลยานะคะ
ใช่ค่ะอาจจะแบบเอียงนิดืนึงนะคะพี่ๆ
อ ม ค่ะนี่ต้องไปเปลี่ยนกระถางใหญ่ค่ะเพราะต้นเขาใหญ่แล้วไงคะเนี่ย
เนี่ยแนะนำ ใช่ค่ะ เพราะว่า จริงๆที่เขาไม่ใส่กระถางใหญ่มาให้เพราะว่าเวลาส่งนอกใช่ไหมคะเขาจะต้องล้างรากถอดรากก็คือตัวนี้ก็
อืม ใช่ค่ะ อื ม
ปล่อยไปแค่จะส่งแค่
อืม อ๋อถ้าส่งนอกก็คือต้องถอดกระถางใช่ไหมคะ
ต้น ใช่ค่ะตัวนี้นุ่นให้ปกตินุ่นขาย350นะคะวันนี้โปรโมชั่นเลย
อืม
ให้ไป250พอ
250 บาทค่ะกวักกัลยาสวยมากนางหน้าหวานมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ สวยมาก ใช่ค่ะสีหวานๆแบบนี้เลย
โอ้ยหลงรักเลย
ใช่ตัวนี้เป็นตัวที่นุ่นชอบมากเลย
<laughs> ค่ะ
แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะเป็นกุหลาบเงินนะคะ
อืมค่ะตัวนี้ชื่ออะไรคะเนี่ย
นี่ค่ะอันนี้กุหลาบเงิน
กุหลาบเงินเหรอคะ
เป็นไม้ฟอร์มกอเอ้ยไม่ใช่
อืม
<laughs> เมื่อกี้ เป็นไม้สะสมอีกตัวหนึ่งนะคะ
สวยอ่ะ
ตัวนี้นะคะราคา กระถางละปกตินุ่นขาย450นะใครรับได้นุ่นให้300ค่ะมีต้นเดียว
ค่ะ300 บาทค่ะ
ใช่ค่ะมีต้นเดียวนะคะ
อืมสวยอ่ะ
แล้วก็ต้นนี้ใครรับได้นะมีตำหนิตรงนี้นะคะ
ค่ะ
นุ่นให้แค่200 บาท
ต้นนี้200 บาทค่ะมีตำหนิตามที่น้องบอกเลยนะคะค่ะ
ใช่ค่ะ มีตำหนินะ ใช่ค่ะ นี่ค่ะ
อื
200 บาทค่ะ
ม อันนี้อันเดียวกันไหมคะเนี่ยต้นเนี้ย
ตัวนี้จะเป็น
คนละตัว
ซันดรอปนะคะพี่ๆซันดรอปกาย
ซันดอก
ปกติเขาจะเป็นสีเขียวคล้ายๆแบบนี้แต่ตัวนี้จะออกเหลืองๆนะคะ
ลายด้วย ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้นุ่นให้ในราคากระถางละ150ค่ะ
150 บาทค่ะ
ใช่ค่ะ 150แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นแดงแดงมงคลนะคะ
แดงมงคล
ใช่เป็นไม้คล้ายๆกับอัญมณีเนาะ
อื มสีสดมากเลย ใช่ใช่คล้ายกันมาก
แต่ว่าใบเขาจะ อัญมณีเขาจะเป็นกลมนะคะตัวนี้จะเป็นแหลมๆ
ค่ะ ค่ะแต่ลายเดียวกันเนาะ
ตัวนี้ ใช่ปกติรุ่นขาย180เหมือนกัน
ค่ะ
วันนี้นุ่นจัดโปรให้120 บาทนะคะ
120 บาทค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นโฟเซนนะคะตัวนี้นุ่นมีอยู่3ต้นนะ แต่ว่าอยู่อีกตรงนึง <laughs> อันนี้โฟเซนปกตินุ่นขาย250 พี่ๆรับไปวันนี้นุ่นให้200
ค่ะ โฟเซน ค่ะ
บาท
200 บาทสวยมากเลยค่ะสวยจริง
ใช่ค่ะ ใช่ แล้วก็จะมีเฮงเฮงเฮงนะคะ
ตัวไหนคะ
ตัวนี้เป็นเฮงเฮงเฮงฟอร์มกอค่ะ
โอ้โห
ฟอร์มใหญ่มากหนึ่งกระถางมี2ต้นนะคะ
สวยจริงๆค่ะ
พี่ๆท่านไหนสนใจที่อยากได้ไปขยายพันธุ์นะคะ นุ่นก็จะแนะนำเป็นตัวนี้เลย เพราะว่านี่สามารถตัดได้แล้ว
ค่ะ
มีรากแบบนี้นะคะ ตัดแล้วเขาจะเป็นฟอร์มกอนะคะ ตัวนี้นุ่นให้ราคา 180 เท่านั้นค่ะ ฟอร์มใหญ่ๆใช่ค่ะ
180กับฟอร์มใหญ่ๆเฮงเฮงเฮงนะคะ สีสวยมาก บางต้นก็ออกดอกแล้วนะคะ
ค่ะ แล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะเป็นกุมารดำหรือแบ็คคาร์ดินันนะคะ
ค่ะ แบล็คคาร์ดินัลค่ะ
ใช่ ตัวนี้พี่ๆเขา
กุมารดำหรือใครก็รู้ในนามกุมารดำเรียกทรัพย์อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ อันนี้ 150 บาทนะคะพี่ๆ
150 บาทค่ะ
ใช่ค่ะ
กระถางใหญ่ๆ แล้วตัวนี้ล่ะคะแดงๆกุมารแดง
อันนี้เป็นกุมารแดงนะคะ
นี่เห็นไหมคะ
ใบจะมีตำหนินุ่นขายตามตำหนินะ
ค่ะ
พี่ๆ ถ้าไหนรับได้นุ่นให้ 100 บาทนะคะ
100 บาทค่ะ กระถางเบลอเบล่าเลยท่านผู้ชม
ใช่ แล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะ เป็นกุมารทองนะคะ
กุมารทองนะคะต้นนี้ เท่าไหร่คะน้องนุ่น
กุมารทองนุ่นให้ 150 นะคะ
150 บาทค่ะ
ใช่ค่ะ
มาต่อกันนะคะ นี่สวยๆ ต้นนี้ชื่ออะไรคะเนี่ย
ตัวนี้เป็นออร่าส้มนะคะ
ออร่าส้ม
ปกติเขาจะมีแสงเงินแสงทองเนาะ ตัวนั้นก็จะเป็นสีแดงนะคะ
ใช่ใช่ใช่ จะคล้ายๆกัน
ตัวนี้จะเป็นสีส้ม จะมีชื่อว่าออร่าส้มนะคะ
ออกโอรสโอรสนะคะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้นะคะ นุ่นให้ในราคา 80 บาทนะคะ แต่ว่ามันสวยมากเลยนะ
ค่ะ ฟอร์มก็สวยค่ะ 2 ต้น
ใช่หนึ่งกระถางก็มี2ต้น
ค่ะ
ตัวนี้เป็นตัวที่ขายดีมากๆเลย พี่ๆท่านไหนสนใจรับไปขายนะคะ 10 ต้นนะคะ นุ่นมีโปรโมชั่นให้ 650 รวมส่งนะคะ แต่ว่านุ่นขออนุญาต
650 10 ต้น
10 ต้นนะคะ ถ้าเป็นราคานี้เนาะ แล้วก็จะมีไซส์ใหญ่ขึ้นมาตัวนี้
ตัวเดียวกันใช่ไหมคะ
ตัวเดียวกันแต่ว่านุ่นว่าไซส์เล็ก เขาจะสีสวยกว่าเนาะ
อ๋อค่ะ
ตัวนี้นุ่นให้ในราคา 120 บาทนะคะ เป็นออร่าส้มใช่ค่ะ
120 บาทค่ะ สวยมากแยกได้หลายกอเลย
แล้วก็จะมี อันนี้เป็นอัญมณีกุหลาบนะคะ ที่ก็ขึ้นชื่อว่าขายดีแหละช่วงอีกช่วงนึงนะ
ค่ะ
ตัวนี้ปกติ 150 นะคะ นุ่นให้ในราคา 100 บาท
อืมค่ะอัญมณีเนี่ยค่ะอัญมณีใบกลมๆแบบนี้นะ
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ค่าส่ง 60 บวก 10 นะคะพี่ๆ
ค่ะ
แล้วก็จะมีตัวนี้ลูกเศรษฐี
ค่ะ
ราคาพิเศษนะคะ ปกติ 150 บาท นุ่นให้ในราคา 100 บาทนะคะ ลูกเศรษฐี
ลูกเศรษฐีนะคะ
ใบเขาจะเป็นสีส้มๆแบบนี้นะคะ
ใครอยากเป็นลูกเศรษฐีนะคะ มารับไปนะคะ
ใช่ค่ะ มีลูกเศรษฐีลูกล่ำซำ
<laughs> ลูกล้ำซำลูกล้ำซำก็มีนะคะนี่
ค่ะ ต่อมาค่ะนี่ ใครสนใจอัญมณีแดง นุ่นให้ราคาหลักสิบ 70 บาทค่ะ อัญมณีแดง
70 บาท อัญมณีแดง
ใช่ นี่สวยนะ
โอ้โห สวยจริงๆสวยจริงๆ
70 บาทเท่านั้น
ค่ะ
แล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะ เป็นกวักซับนะคะ
นี่กวักซับ
ใช่ กวักซับสวยมากนุ่นให้ในราคา
มีแต่สวยๆอ่ะ
150 บาท
150 บาทค่ะ
ใช่ หนึ่งกระถางก็จะเป็นแบบฟอร์มแบบนี้เลยค่ะ
ค่ะ สวยมาก
ก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าเป็น
อันนี้นะคะนี่ที่สีออกสีแดงๆใช่ตัวเดียวกันไหม
ใช่ ใช่ก็เป็นตัวนี้ตัวด้านหน้าที่นุ่นบอกให้50ตัวนี้เป็นแดงสยามนะคะ
ชื่อ แดงสยามนะคะสวยมาก
ใช่ ตัวนี้คือ
นี่นะคะ
ถ้าอยู่ในกระถางขาวนุ่น
น้องนุ่นช่วยยกให้พี่หน่อย
ได้ค่ะตัวนี้
เนี่ยแดงสยาม
พวกนี้นุ่นจะนำไปลงท็อปโรบินสันนะคะตัวนี้
ค่ะ
เพราะว่าจะมีจานรองให้ด้วยถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะเซตนี้แล้วก็ได้กระถางขาวแล้วก็พร้อมจานรองนะคะ 200 บาทนะคะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ 200 บาทค่ะ
ได้กระถางพร้อมจานรองสวยๆเลย
ราคาแบบดีมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ฟอร์มก็สวย
ถ้าเป็นตัวนี้ก็เป็นอำนาจเจริญแต่ว่าของนุ่นจะเป็นตัวใบเขียวนะคะ
ค่ะ
นุ่นให้ราคาพิเศษเลย100 บาทเท่านั้น
100 บาทค่ะโอ้ราคาพิเศษจริงๆนะของน้องนุ่นนี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่านุ่นจะแบบว่าเอาพูด
ปกติอาจจะราคาสูงกว่านี้ใช่ไหมคะ
ใช่พูดตรงๆแบบง่ายๆเลยนะคะ
ค่ะ
คือเราจะเซลล์ไม้ออกให้หมดเพื่อที่จะลงเป็นเทศกาลไม้ดอกช่วงปีใหม่ค่ะ
อ๋อเปลี่ยนไม้ อื ม ค่ะแล้วตอนนี้ราคาน้องนุ่น
ใช่ เหมือนกันค่ะตัวนั้นเป็นอำนาจเจริญ
อำนาจเจริญ
100 บาทนะคะ
100 บาทค่ะ
ใช่ค่ะเป็นอำนาจเจริญค่ะ
ลูกค้าก็ทักมาดีจังเลย
ค่ะ <laughs> ตัวนี้ใครเป็นชอบไม้อินโดนะคะ
<laughs> ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นเรดวีนัสนะคะพี่ๆ
เรดวีนัส
ตัวนี้ใช่ ใบเขาจะออกแดงๆ
มันจะเป็น Super Red ตัวเดียวกันไหม
คนละตัวค่ะตัวนี้เป็นเรดวีนัส
หรอ
Super Red ก็จะคล้ายๆกันเลยแต่ Super Red ใบกลมนะคะ
ค่ะ
อันนี้ปกติ300นะคะเอาไป250 บาทนะคะ
250 บาทนะคะ
ใช่ 250 บาทเท่านั้น
เรดวีนัส
ใช่แล้วนี่แสงจันทรา
แสงจันทราสวยนะคะเนี่ยเป็นเอกลักษณ์สีเขียวอ่อนตองอ่อน
สวยนะ อันนี้จะปล่อยโปรโมชั่นให้เลย
อ๋อเท่าไหร่คะ
ปกติ 180นะคะเอาไป120
ค่ะ
บาท
120 บาทค่ะ
ใช่ 120 บาทเท่านั้นค่ะ
โอ้กระถางใหญ่นี่ปล่อยไหมคะเนี่ยชื่ออะไรคะ
เพชรราชานะคะ
ชื่ออะไรคะ
เพชรราชานะคะนุ่นยกไม่ไหวนะ
อ่า
ตัวนี้พี่ๆท่านไหนสนใจนุ่นปล่อยให้ราคา500 บาทเลย
อะไรนะคะชื่ออะไรนะ
มีอยู่ เพชรราชาค่ะ
เพชรราชา
นุ่นปล่อยให้ 500นะคะสวยมากแต่หนูยกไม่ไหว
สวยมากเลยอะ ค่ะ
<laughs>
มันยกไม่ไหวใครซื้อก็ต้องใส่ต้องถอดกระถางนะคะ
อันนี้นุ่นสามารถจะส่งให้ทั้งกระถางได้เลยใช่ค่ะ
<laughs> หอจริงเหรอ <laughs> จัดส่งทั้งกระถางเลยนะคะค่าจัดส่งตามจริงนะสวยมากเลยเขาเหมือนอัญมณีอะไรไม่รู้อ่ะ
หรือ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่สวยมาก
คือแบบเรืองรองอ่ะประกาย
แต่ก่อน 1,200เลย
ค่ะสวยมากแยกกอได้สำหรับใครที่ชอบฟอร์มกอก็เก็บไว้แบบนี้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะร้านนุ่นก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้น้องนุ่นนะคะขอเบอร์โทรนะคะ
เบอร์โทรศัพท์นะคะ 066-024-0298 นะคะเบอร์โทรนุ่นจะไม่สามารถ add ไลน์ได้นะคะพี่ๆนุ่นใช้เป็น ID ไลน์นะคะแล้วก็หรือพี่ๆท่านไหนอยากให้นุ่น
อ๋อ
add กลับก็โทรมาเดี๋ยวนุ่น add กลับได้ค่ะหรือบันทึกเบอร์นุ่นไว้เดี๋ยวเขาจะเด้งไลน์นะคะ
อืม ค่ะสวนขวัญข้าวนะคะ
ใช่ค่ะอยู่ในตัวเมืองบุรีรัมย์นะคะอยู่เลยบิ๊กซีบุรีรัมย์มา200 เมตรร้านอยู่ด้านในร้านที่4ขวามือนะคะ
ค่ะ
ถ้ามาไม่ถูกก็สามารถโทรมาได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะน้องนุ่น
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี